สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหา ข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวกู้ภัยถึงกับงงส่งถังออกซิเจนไปช่วยผู้ป่วยโควิดตอนรับคืนเจอติดป้ายนักการเมือง มูลนิธิกระจกเงาส่งถังออกซิเจนไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 แต่เมื่อนำกลับมาพบว่ามีสติกเกอร์นักการเมืองมาติดทับอยู่ จากรายงานข่าวนะครับผู้ใช้ Facebook ชื่อรณยุทธนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สมาคมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยได้โพสต์เล่ากรณีมูลนิธิกระจกเงาได้นำถังออกซิเจนไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 และมีสีสเปรย์พ่นบนถังว่ามูลนิธิกระจกเงาและเมื่อกลับมาก็พบว่ามีสติกเกอร์ของนักการเมืองรายหนึ่งมาติดทับบนถังออกซิเจนดังกล่าวด้วย ผู้โพสต์ระบุว่าก่อนส่งให้ผู้ป่วยมีพ่นชื่อไว้แค่มูลนิธิกระจกเงาแต่ตอนส่งกลับทำไมมันมีสติกเกอร์อะไรติดมาด้วยเนี่ย พวกคุณไม่คิดจะลงทุนอะไรกันเลยเหรอครับแต่ก็เข้าใจนะเจ้าตัวเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่คนทำควรมีจิตสำนึกควรคิดก่อนทำแบบนี้นะครับ พร้อมเปิดเผยภาพของถังออกซิเจน นำไปใช้ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดและหลังรับคืนมาที่มีสติกเกอร์ใบหน้าชื่อรวมไปถึงพรรคการเมืองชื่อดังทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์และมีคนแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ